สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ FC หรือว่าพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับส่วนพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคอมเมนต์ใดนะครับผมตอบช้าหรือผมไม่ได้ไปหาผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมทำ OT ทั้งเดือนเลยนะครับพี่ๆเนาะนะครับช่วงนี้ OT เยอะนะครับทำ OT ทั้งเดือนเลยแล้วก็ โทรศัพท์ก็มีเครื่องเดียวนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาตอบพี่ๆเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาว่างผมก็จะไปทำคลิปนะครับทำคลิปตัดต่อคลิปนะครับก็อาจ จะไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์พี่ๆนะครับต้อง ขอบอกให้พี่ๆ FC ได้รับชมหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆได้รับรู้ก่อนนะครับเนาะนะครับผมอย่าเพิ่งน้อยใจกันนะครับถ้าเกิดแอดมีเวลาแอดจะไล่ตอบคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมจะให้ในคลิปเดียวนะครับคลิปเดียวก็คือมัดรวม3นอยนะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางเรามันเดินไม่ดีมา2วันแล้วนะครับพี่ๆนะครับเดินไม่ดี2วันแล้วนะครับมาแต่คือมาไม่เต็มที่นะครับเนาะนะครับก็คือวันนี้ผมจะให้มัดรวมใน3นอยนะครับก็จะคือเอาในสูตร รอบปกติแล้วก็รอบพิเศษนะครับมาอยู่ในคลิปนี้นะครับพี่ๆเนาะก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับว่า โค้งสุดท้ายกับเม็ดเดียวมีเข้าตัวไหนบ้างนะครับ เม็ดเดียวผมให้วิ่งรูดที่1นะครับพี่ๆมาแค่ในนอยเดียวนะครับก็คือในรอบพิเศษนะครับแต่ว่าผมเน้นเป็นรอบปกติกับ VIP เนาะ นะครับผมมาในตัวเขียนผิดด้วยนะครับพี่ๆเนี่ย มีพี่ FC คอมเมนต์มาอยู่วานนี้ว่าทำไมเขียน182รอบคือผมเขียนผิดเนาะจะเขียน119แต่เขียน18นะครับแล้วก็มาจริงๆเดียวๆด้วยนะครับมาตัวเดียวด้วย <laughs> พี่ๆดูมาตัวเดียวด้วยเมื่อวานเนี้ยนะครับผมเนาะนะครับถ้าใครวิ่งรูดตั้งแต่รอบพิเศษนี้ก็เข้า19นะครับพี่ๆเนาะสลับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับส่วนสายเจาะไม่เข้านะครับเน้นไปที่10 12 13 17 18นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆ ส่วนในโค้งสุดท้ายนะครับในโค้งสุดท้าย ผมให้เด่น4เด่น8ไป เด่น4เด่น8ไป หลุดนะครับพี่ๆในอย่างที่บอกแนวทางเมื่อวานนี้หลุดนะครับน่าจะ2วันแล้วนะครับ ผมต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับพี่ก็ทำไปตามสูตรเนาะนะครับผมไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับพี่ๆก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้นะครับมัดรวม3นอยนะครับจะ ลงให้คลิปเดียวนะครับพี่ๆเนาะ ก็นะครับสลับตัวเด่น ตัววิ่งนะครับวันนี้ผมจะให้ตัววิ่งกับตัวลูดนะครับ ผมให้ วิ่งนะครับผมไปที่9นะครับ ส่วนสายรูดนะครับผมให้ไปที่6นะครับพี่ๆ ให้ไปที่6นะครับ ก็ เด่น9นะครับก็จะมี90นะครับ91 93 96 97นะครับ61 60 62 64แล้วก็67นะครับผมเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับจะให้เด่นละ5คู่นะครับเนาะ9 5คู่แล้วก็6 5คู่แต่ว่าผมจะเน้นตัวเจาะให้อีกนะครับพี่เนาะจะเน้นให้ตัวเจาะให้5คู่นะครับ สำหรับ นะครับสายเจาะนะครับพี่ๆ สำหรับสายเจาะนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับพี่ๆ90นะครับ90 93นะครับ64 60 64 60นะครับผม แล้วก็61นะครับเนาะ5คู่นะครับ90 93 61 60 64นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆ สำหรับหลักร้อยนะครับ ผมให้ไปที่690นะครับ5 6 4นะครับผม ก็นะครับในสูตรนะครับในสูตรผมจะเน้นนะครับ จะเน้นให้ในรอบพิเศษนะครับพี่ๆเนาะ เน้นให้ในรอบพิเศษนะครับก็สลับท่านใดทุนเยอะ นะครับก็ลองวิ่งลูดตั้งแต่รอบพิเศษยันรอบ VIP ได้นะครับแต่ว่าหลักๆผมเน้นให้ในรอบพิเศษนะครับพี่ๆเนาะนะครับ6ผมเน้นให้รอบพิเศษ9เน้นรอบ ปกตินะครับพี่ๆเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับนี่เลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับพี่ๆเราจะได้มีทุนนะครับหาตั๋วเครื่องบินไปเที่ยว นะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวในช่วงเย็นนะครับสลับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสลับแนวทางเลขธูปนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ แตกมาแล้ว3งวดติดนะครับพี่ๆเนาะแตกมาแล้ว3งวดติดนะครับงวดที่4นะครับก็ขอให้มาขอให้ปู่ท้าวเวสสุวรรณให้โชคพี่ๆ FC ทุกๆคนอีกนะครับเราสลับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับโชคดีกันด้วยนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ